โลกกว้างนี้ เอาสองมือมาช่วยกันตบมาเร็ว สวยงามสวยงามพร้อมกัน
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
One, two, three, four.
ได้วันละพันเหรอ วิจะ2 ล้านแล้วทุกคน เงินผมจะ2 ล้านแล้วว่ะเอ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเงินจะ2 ล้านแล้ว นะไม่ยากเลยใช่ไหม เก็บไปเรื่อยๆนะถามว่าเก็บนานไหม เก็บนานแล้วนะกว่าจะได้เกือบขนาดนี้เกือบจะได้2 ล้านนี่เก็บนานแล้ว อุ้ยแบบ นานอะรู้ว่านานอะแบบนานมาก นะกว่าจะได้อะนานมากเลย ใส่ชุดวันนี้เดี๋ยวมาเล่นตัวละครผู้หญิงกันบ้างนะครับผมนะเบื่อตัวละครชายละ ไม่ได้จับตัวละครหญิงเลยเดี๋ยววันนี้มาจับตัวละครหญิงกันหน่อยนะ มันจะเปราะบางหรือเปล่ามันจะเปราะบางไหมไม่น่าหรอก ผู้สาวไม่มีคำว่าเปราะบาง อันนี้น่าจะเป็นเสื้อล่าสุดกางเกงน่าจะเป็นกางเกงลายปะ กางเกงลายอยู่ไหนวะ กางเกงลาย เฮ้ยใส่กระโปรงเลยดูน่ารักดี ใส่กระโปรงดีกว่าทุกคนผมว่า ใส่กระโปรงอ่ะน่ารักละ ใส่กระโปรงดูน่ารักดี ไม่รู้อ่ะแต่งตัวละคร ผมแต่งตัวละครหญิงไม่ค่อยเป็นอ่ะเลย โคตรเอ๋อเลยแต่งตัวอะไรของกูวะเนี่ยจะ ส่วนมากเซตผู้หญิงผมไม่ค่อยเปิดนะผมจะเก็บไว้มากกว่าเซตผู้หญิงผมไม่ค่อยเปิดเลย เฮ้ยต้องใส่ซีซั่น2แล้วต้องใส่ซีซั่น2แล้ว ของมันมีไงเอ้ยไม่ใส่กางเกงใส่ของซีซั่น1อ่ะดีละ ผมว่ามันดูเซ็กซี่ มันดูเซ็กซี่ดีไหนว่ากางเกงของซีซั่น1แล้วก็ ติด เสื้อเหรอ เอาดีไหมวะทุกคนใส่อย่างนี้ดีไหม ใครเป็นผู้หญิงแต่งตัวละครหญิงยังไงให้มันตึงอ่ะแต่งกันยังไงอ่ะ กล้ามทองเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยนะสวยนะ มาจับตัวละครหญิงกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ มันปิดกางเกงอ่ะ เราต้องโชว์โหนกเอ้ยไม่ใช่โชว์กางเกงนะครับผมนี่เราต้องโชว์กางเกง ใส่เสื้อแรงแดง หรือใส่เสื้อแรงซีซั่นเมื่อกี้ซีซั่นไหนวะ ผมว่าใส่เสื้อแรงอ่ะผมว่าโอเคนะ อันนี้ซีซั่นที่4หรือใส่เซ็ตมันเลยวะเซ็ตซากุระไปเลย มันไม่ซ่อนเกาะอ่ะ <laughs> แล้วอาหลังมาเล่นตัวละครหญิงครับใส่เสื้อนี้แหละเสื้อหายาก ใส่เสื้อตัวหายากดีกว่า มาแค่นี้ก็น่ารักแล้วเสื้อกล้ามนะเสื้อกล้าม Wi-Fi นะครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่ช่องอาหลังเสียสำหรับลอบายอาหลังมาแล้วทุกคนสวัสดีครับนะสวัสดีทั้ง FC จาก พม่า FC จากกัมพูชาและก็ FC เดอร์จากสปป.ลาว ไผ่มาจากสปป.ลาวแชร์เข้ากลุ่มสปป.ลาวได้เลยสวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีเด้อสวัสดีครับโฟสวัสดีครับทุกคนสวัสดีน้องต้นหนาวครับผมมาคนแรกน้องยาวมาคนที่สองน้องต๋องมาคนที่สามน้องน้าเนยมาคนที่สี่แล้วฉันกับเธอแค่พี่น้องมาคนที่ห้าครับผมสวัสดีครับ นะสุดหล่อมาแล้วชาวไทยมาแล้วสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีน้องจีราพัฒน์ด้วยสวัสดีน้อง เทศพลนะเทศพลหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะเว้ยอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งแต่ก็อยากอ่านนะสวัสดีพี่จิมสวัสดีครับผมสวัสดีเสียเก่งด้วยนะอยากได้เพชรพี่เติมเอาเองหนึ่งน้องชายแล้วถ้ามึงไม่เติมเอามึงอยากได้เพชรมึงก็ไม่เติมเอาดีน้องไปทำงานเติมเอานะสวัสดีครับฟู่คนที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหม คนสุดท้ายสำหรับฝรั่งเหรอไม่มีบอกเลยว่าคนสุดท้ายสำหรับฝรั่งไม่มีนะไม่มีนะ สวัสดีครับพี่จิมน้องซัมเมอร์นะสวัสดีน้องสุนิสาด้วยสวัสดีน้องนบคุณสวัสดีพี่เลขอเพลงได้ป้าพี่เลจัดมาเลยพี่เป็นคนแรกของเธอและก็จะเป็นอะไรนี่เป็นคนแรกของเธอและจะเป็นคนบอกฝันดี
Thanks for the follow.
เธอคนแรกเหมือนกันอ๋อ สุดยอดเลยครับ มุกอะไรอ่ะ สวัสดีครับน้องเจมส์สวัสดีครับสวัสดีน้องปีเตอร์สวัสดีครับน้องหวาน แล้วก็สวัสดีค่ะไอ้หวัดดีน้องพิมพ์คนสวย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 ส